สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาเปลี่ยนซีลเพลาราวลิ้นนะครับผมหรือว่าเพลา แคมชาร์ปนะครับผม ก็น้องๆคนไหนเข้ามาแล้วนะครับผมก็ กดติดตามนะครับผมกดติดตามให้เซนโต้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดแชร์ให้น้องๆคนอื่นๆนะครับผมที่สนใจในเรื่องของการซ่อมรถนะครับผมได้เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันนะครับผม เครื่องมือตัวนี้เซนโต้ทำเป็น งองอนะน้องๆนะอันนี้เซนโต้ทำเองนะเราจะไป เผาไฟให้มันแดงนะแล้วก็ เคาะให้มันงอแบบนี้นะผมเซนโต้จะเอาไว้ถอด ตัวซีลครับผมมาดูว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม ตัวนี้ติดนะครับผมจะต้องเอียงเข้าก่อน เอียงเข้าแบบนี้ยัดเข้าไป โอ้งัดไม่ได้ครับผม งัดข้างได้นะผมเข้าไปตอนแรกเซนโต้จะงัดลงนะแต่ว่ามันติดท่อน้ำยาแอร์เราลองงัดข้างดูนะครับผมเห็นไหม กล้องถ่ายดีๆดิ เห็นไหมงัดข้างก็ออกนะน้องๆโอเค ใช้ได้ดีนะครับผมใช้ได้ น้องๆลองทำตามดูนะครับผม
มันก็ซึมจริง เปียก ข้างล่าง
เป็นรอยไหม นิดหน่อยครับผม ทีนี้ ตัวนี้ล่ะเรางัดตรงนี้แล้วกันนะ เสียบเข้าไป แบบนี้แล้วก็งัดแบบนี้นะครับผม งัดเราอย่างงัดทีเดียวนะค่อยๆงัดแล้วก็สไลด์มันออกมางัดอย่างนี้ ถ้างัดทีเดียว ระยะมันสูงไปนะน้องๆเรางัดนี้ไม่เป็นรอยนะครับผม ไม่เป็นรอย ก็คือ เรางัด ปุ๊บมันเห็นไหม มันยาวนะผมระยะมันยาวมันจะงัดแบบนี้ไม่ได้เรางัดปุ๊บมันออกมานิดนึงแล้วก็ย่นถอยหลังมางัดย่นถอยหลังมางัดย่นถอยหลังมาเรื่อยๆแบบนี้ครับผม โอเคได้แล้วนะครับผม เสร็จแล้วเรามาใส่ตัวใหม่กันนะครับผมเรา ฉีดหล่อลื่นแทนเพลาหน่อย ฝั่งนี้นะ หล่อลื่นแล้วก็ล้างด้วย มือเราอยู่ไหน ลงมาทางนี้ เราจะใช้ตัวนี้เป็นเครื่องมืออัดเข้านะครับผม ตอนนี้เป็นกระบอก อัดนะ น้องๆก็หา ท่ออะไรก็ได้ที่มันใกล้เคียงกันนะ แล้วก็ ดันเข้าไปก่อน แน่นนะ เราใส่ตัวนี้ ดันเข้าไป เฮ้ย เข้าข้างเดียว โอเคเห็นไหมปิ้น เห็นไหม ปิ้นหลายตัวเลยอะ ทำไมปิ้นเยอะจังเลยอะ เดี๋ยวออกว่าไหม โอ้ไม่ออกแล้วทีนี้ เห็นไหม
เดี๋ยวใส่ก่อนแล้วค่อย ดันค่ะ
มันแน่นมันต้องปิ้นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเอา อันนี้เราแซะ ไม่ให้มันปิ้นได้ไหม
เอาไขควงแบนดีแซะเข้าอ่ะ
เป็นยังไงเนี่ย
ด้านเข้าเนี่ยที่อันนี้ตรงเนี้ยไม่ได้แล้วมันแข็งหรอก กดเข้าอ่ะ
นี่ปิ้นมาจากไหน มันเยอะไปอ่ะ ปิ้นเยอะไป อัดออกก็ไม่ได้ มาคอนยางมา
ปิ้นน้อยลงแล้วตัวเองดันเข้า
ปิ้นน้อยที่ไหนล่ะ
ไขควง ไขควงแบน
เอาน็อตมันมา
อยู่ในรถอ่ะ ข้างหลัง
ไปมาดิ ถอดด้านล่างดีกว่า ดูดิด้านล่าง ปิ้นไหมด้านล่าง โอเค พอดีละ เดี๋ยวเพลาหมุนมันก็จะเข้าที่ของมันนะครับผม อ่ะ โอเคเสร็จไปหนึ่งนะครับผม อ่ะคราวนี้ รอบนี้เราจะลองใช้จาระบี ก่อนเลยนะครับผม จะให้มันปิ้น ใช้จาระบี ไม่ให้มันปิ้น อ๋อปกติเขามีจาระบีให้นะไอ้นี่ทำไมไม่มี
อืม ไม่มีจอบี
เอ้า เมื่อวานมีจาระบีไหม
ไม่มีสักอัน
นี่เหรอ เฮ้ยปกติเขามีจาระบีให้นะโอ้ว่าอยู่ทำไมมัน มาเรารู้สาเหตุแล้วครับน้องๆว่า เมื่อวานก็ใส่เชฟออปต้าไปคันหนึ่งครับผมเอ๊ะทำไมมันปิ้น รู้แล้ว เขาไม่ได้ใส่จาระบีมาให้นะ ตอนแรกเราก็แค่ฉีด แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแต่ เขาไม่มีจาระบีมาให้ครับผมมันก็เลย ปิ้น
ก็เลยปิ้น
ทีนี้เราใส่จาระบีไปเลย
อันนี้ปิ้นอันเนี้ย
ปิ้นไหม
ใช่ มันลื่น
โอเค
ปิ้น
มาพี่ต่อ ตอนนี้มัน
ใช่
ก็มันไม่มีแล้ว เอา ปกติมันมีจาระบีมาให้ไงแต่ทีนี้ เราก็ไม่ได้ดูนะ ว่าเอ๊ะทำไมมันปิ้นได้ ที่ไหนได้ ไม่มีจาระบีให้นะครับผมเดี๋ยวเราซ้ำตัวนี้มา โอเคเรียบร้อย เป็นไงปิ้นไหม โอ้โหแค่นี้เองสอนน้องๆยังไง สรุป เขาไม่ได้ใส่จาระบีมาให้นะครับผมมันก็เลยปิ้นนะครับผม แต่นี้เราใส่จาระบีเองนะครับผมก็ไม่ปิ้นละ ใส่ได้นะครับผม น้องๆก็ดูด้วยครับผมว่า ซีลเขาใส่มาให้ไหนอันนี้ของเชฟนะครับผมเชฟ ของแท้เลยนะไม่มีจาระบีมาให้น้องๆก็ต้องใส่เองนะ โอเคถ้าใส่ปิ้นไปแล้วไปงัดไปเขี่ยขานี่งานเข้านะ ต้องระวังนะครับผม โอเคก็เป็นการใส่ซีลนะครับผมเพลาราวลิ้นนะครับผมของเชฟโรเลต อาวีโอ ก็มีวิธีการดังนี้น้องๆสามารถปฏิบัติตาม Sandto ได้นะครับผม